มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะสำหรับคดีเด็กหญิงอายุ 14 ปีค่ะที่ถูกร้านนวดแผนโบราณหลอกให้ค้าประเวณีคือตอนแรกเนี่ยคุณย่าของน้องเนี่ยพาน้องไปฝากให้ทำงานเป็นแม่บ้านในร้านปรากฏว่าไปไปมามาเจ้าของร้านส่งให้เธอเหมือนแบบไปร่วมหลับนอนกับแขกอะไรแบบนี้
โถลูก
นะคะคราวนี้คุณย่าน้องก็ไม่ยอมนะคะสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรตำรวจสน.พระพลาชัย 2ค่ะนำหมายศาลเข้าจับกุมนางพสุนาถเจ้าของร้านนวดแผนโบราณย่านเยาวราชฐานค้ามนุษย์นะคะหลังมีพฤติกรรมก็คือเสนองานนวดให้กับเด็กหญิงอายุ 14 ปีทั้งที่คุณย่าเนี่ยคือครอบครัวของน้องนำมาฝากทำงานเป็นแม่บ้านด้วยความจำเป็นเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยครอบครัวยากจนก่อนกันยายนปีที่แล้วมีชายชาวจีนค่ะให้น้อง 14 ปีไปนวดนอกสถานที่แล้วข่มขืนน้องค่ะทำให้น้องนั้นมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจนครอบครัวของน้องซักถามนะคะแล้วก็พาไปแจ้งความที่สน.บางนาแล้วก็ที่สน.พระพลาชัย 2เอาผิดกับผู้ก่อเหตุแต่คดีไม่คืบเลยค่ะจนต้องร้องมายังทางช่อง 7HD นั่นแหละ คราวนี้เนี่ยก็เลยต้องเนี่ยค่ะประสานกันต่อเนี่ยผู้เสียหายนะคะถูกเสนอให้ไปทำงานนวดว่าจ้างให้ไปนวดนอกสถานที่แล้วก็โดนล่วงละเมิดทางเพศเหยื่อนี่คือเป็นไทม์ไลน์ของเรื่องราวนี้นะคะ ส่วนคดีของสน.บางนาค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการออกหมายจับผู้ต้องหานะคะซึ่งต้องบอกว่าคือเรื่องนี้ทีมข่าวได้รับการร้องเรียนจากย่าของน้องอายุ 14 ปีนะคะบอกว่าหลานสาวต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยหารายได้กับทางบ้านพ่อน้องก็ติดคุกแม่ก็ไปมีผัวใหม่ส่วนย่าเองเนี่ยก็เดินไม่ค่อยถนัดเลยทุกคนต้องช่วยกันทำมาหากินจนต้องฝากเด็กคนนี้ไปทำงานนะคะที่ร้านของเพื่อนให้ไปทำงานแม่บ้านนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะเห็นไหมเพื่อนก็เอาหลานของเธอเนี่ยไปทำเรื่องอย่างว่านะคะก็เสื่อมเสียแล้วก็น้องก็เสียใจอะไรกันไปคราวนี้ล่าสุดนะคะอย่างที่เห็นค่ะเจ้าของร้านนวดก็ถูกจับดำเนินคดีเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ